เมื่อยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้ที่มีผู้ติดตามสูงถึง ห้าจุดสาม แสนคน ได้เอาใจช่วยทีมชาติไทยอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้ไทยได้มาเจอกับเกาหลีใต้ของตัวเอง คือพวกเขาเนี่ยเชียร์ไทยกันเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเกิดบนแผ่นดินไทยเลยนะครับ พวกเขาจะมี reaction ยังไง และจะผิดหวังกันขนาดไหน ก็ขอโอกาสกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ก็มาเริ่มกันที่หลังจบเกม ที่ทีมชาติเกาหลีใต้เสมอกับทีมชาติมาเลเซียไปสามประตูต่อสามซึ่งพวกเขาก็ดูที่จะไม่พอใจมากๆเลยนะครับ คือพวกเขารู้สึกว่าทำไมเกาหลีใต้ของพวกเขาถึงเอาชนะมาเลเซีย ทีมที่มีอันดับโลกห่างกันเป็นร้อยอันดับไม่ได้ พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เรียกว่าผิดหวังเลยก็ได้ครับ จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปวิเคราะห์คู่แข่งที่พวกเขาต้องเจอในรอบต่อไป และแน่นอนว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผลของคู่ ทีมชาติซาอุดิอาระเบีย พบกับทีมชาติไทย และพวกเขาก็ได้วิเคราะห์กันนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะโดนซาอุอย่างแน่นอน และมันก็ทำให้รอบต่อไปเกาหลีต้องไปเจอกับซาอุ แล้วดูจากฟอร์มการเล่นของเกาหลีตอนนี้ พวกเขาก็ไม่ได้มั่นใจนะครับว่าจะสามารถเอาชนะซาอุได้ เพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาจึงเลือกที่จะขอเชียร์ทีมชาติไทยให้ชนะซาอุให้ได้ เพราะว่าไทยจะได้มาเจอกับเกาหลี สรุปสั้นๆเลยนะครับ คือพวกเขาเนี่ยกลัวซาอุมากกว่าไทยนั่นเอง จากนั้นพวกเขาก็ได้มานั่งเชียร์ทีมชาติไทยกัน ซึ่ง reaction ของพวกเขาก็ได้เชียร์ทีมชาติไทยแบบเต็มที่เลยนะครับ โดยจังหวะแรกก็เป็นจังหวะที่ซาอุได้บุกขึ้นมาทางฝั่งขวาของทีมชาติไทย ซึ่งลูกเนี้ยสรานนท์ผู้รักษาประตูของประเทศไทยก็สามารถออกไปตัดบอลได้ดีมากๆ แต่ว่าสุดท้ายไทยก็ดันไปเสียจุดโทษอยู่ดี และ reaction ของพวกเขาก็มีความรู้สึกว่าไทยไม่ได้โดนจุดโทษนะ เพราะว่ามันมองยาก ไปฟังพวกเขาพูดกันเลยครับ โห ซาอุหลุดมาแล้ว ว้าว สุดยอด ประตูไทยออกมาตัดบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ทีมชาติไทยมีผู้รักษาประตูที่เก่งมากๆเลยนะ เขาชื่ออะไรนะ สรานนท์อนุอิน ว้าว เขาใช้ได้เลยนะเนี่ย ฮะ อะไรนะ จุดโทษเหรอ ทำไมกัน มันไม่มีอะไรเลยนะ เท้ากองหลังของไทยโดนหรือเปล่า มันดูออกยากมาก โอ้โห ไทยเสียจุดโทษ โอเค ผมว่าคู่แข่งของเราเนี่ยคือซาอุแล้วแหละ คือตอนที่ทีมชาติไทยเสียจุดโทษ พิธีกรคนหนึ่งก็ได้คิดนะครับว่าซาอุเนี่ยน่าจะมาเจอกับเกาหลีแน่ๆแล้ว แต่ว่าพิธีกรอีกคนก็ได้บอกนะครับว่าอย่าไปคิดแบบนั้นสิ เรายังมีหวังอยู่นะ และหลังจากนั้นซารานนท์ประตูของทีมชาติไทยก็สามารถเซฟจุดโทษเอาไว้ได้ ซึ่ง reaction ของพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกดีใจกันแบบสุดเหวี่ยง พร้อมกับยิ้มออกมาแบบเห็นได้ชัด คือการเซฟจุดโทษของซารานนท์เนี่ยมันทำให้พวกเขารู้สึกเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ได้พูดชื่นชมซารานนท์ว่าเจ๋งมาก
오! 피케이 막았어.
มากันที่จังหวะต่อมา ซึ่งก็เป็นจังหวะที่ทีมชาติไทยได้บุกขึ้นมาทางฝั่งขวา เป็นเจริญศักดิ์วงกรที่เปิดยัดเข้ามาให้กับธีรศักดิ์กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทย ได้มงจ่อๆเข้าไป และพวกเขาที่ได้เห็นเนี่ยก็มีความรู้สึกที่ดีใจมากๆ พร้อมกับตะโกนออกมาอย่างดังยังกับว่าเขาเนี่ยเป็นคนไทยกันเลยนะครับ เหมือนกับว่าประเทศไทยมันอยู่ในสายเลือดของพวกเขา แต่พอผลออกมาว่าล้ำหน้าเนี่ย พวกเขาก็รู้สึกเสียดายมาก พร้อมกับพูดว่าเอาหน่อยประเทศไทย โอ้เข้าไปแล้ว ไทยขึ้นนำฮะล้ำหน้าเหรอโอ้โห น่าเสียดายมาก ยังก่อน รอกรรมการเช็คให้ดีก่อน แหม มันล้ำหน้าไปนิดเดียวเอง แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี นี่ถ้าไทยชนะเนี่ย พวกเราไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะ นี่พวกเขาถึงกับบนกันเลยนะครับ
와
와!
오!
업,
아, 옵사이드야.
업이지.
และต่อมาอีกไม่นาน ไทยก็มาได้ประตูอีกครั้งจากวรชิต แต่ลูกนี้ก็ดันล้ำหน้าไปอีกเหมือนกัน ซึ่งจังหวะนี้มันก็ทำให้พวกเขาเสียดายมาก เพราะว่าตอนที่ไทยยิงเข้าไปเนี่ย พวกเขาได้ลุกขึ้นเฮกันอย่างดัง เหมือนกับว่าทีมชาตินี้เป็นทีมชาติของตัวเองจริงๆ แต่พอมันล้ำหน้า อารมณ์ของพวกเขาก็ได้เปลี่ยนไปทันทีเลยนะครับ พวกเขาบอกว่า เยี่ยม ไทยขึ้นนำได้แล้ว ฮะ ล้ำหน้าอีกแล้วเหรอ โห อะไรเนี่ย มันล้ำหน้าไปนิดเดียวเองเสียดายมาก แต่สิ่งที่เราเห็นในตัวของทีมชาติไทยเนี่ย ไทยเคลื่อนที่กันได้เร็ว พร้อมกับสวนกลับได้ดีมาก เอาจริงทีมของเราเนี่ยก็เล่นแบบนี้แหละ แต่ว่าปัญหาของเกาหลีก็คือเกาหลีโดนยิงง่ายมากนะสิ
그렇지!
야!
그렇지! 아, 그거 왜 그걸? 아, 왜 들어?
아이!
และพอการแข่งขันเริ่มดำเนินไปเรื่อยๆ พวกเขาก็เริ่มมีความรู้สึกกังวล พร้อมกับคิดว่าถ้าผลจบแบบนี้คู่แข่งที่ต้องไปเจอกับเกาหลีใต้ก็คือซาอุดิอาระเบีย และดูเหมือนว่าแฟนบอลเกาหลีก็กลัวซาอุอยู่พอสมควรนะครับ และในครึ่งหลังทีมชาติซาอุก็มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้ง และมันก็เป็นจังหวะล้ำหน้าเหมือนเดิม ซึ่ง reaction ของพวกเขาก็ดูจะตกใจ และเหมือนกับว่าพวกเขาน่าจะทำใจกันแล้วครับว่าทีมที่พวกเขาต้องไปเจอในรอบต่อไปก็คือซาอุซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้น พร้อมกับได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า โอ้คิดมันกับมันชินี่เหรอ อ่า มันก็ลุ้นพอสมควรนะ แต่ถึงยังไงประเทศไทยก็ดีกว่า เจอประเทศไทยน่ะง่ายกว่า แต่ว่าตอนนี้จากที่เราดูเกม เกมมันเป็นของซาอุดิอาระเบียทั้งหมด ซาอุสามารถครองเกมเอาไว้ พวกเขาครองบอลสูงถึง เจ็ดสิบต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ทีมชาติไทยก็ยังมีพอลูกสวนบ้าง เอาหน่อยเว้ยทีมชาติไทย และอีกเรื่องหนึ่งผมว่ากรรมการชาติเราเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะวันนี้ และจากนั้นทั้งสองทีมก็ทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมเป็นทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วในรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยก็สามารถรักษาคลีนชีทไม่เสียประตูแม้แต่นัดเดียว เรียกได้ว่าเป็นฟอร์มที่สุดจัดของทีมชาติไทยเลยนะครับ และแน่นอนว่าความรู้สึกของพวกเขาที่ลุ้นให้ไทยชนะซาอุ พวกเขาก็รู้สึกเซ็งกันมาก เพราะว่าไทยเนี่ยไม่ยอมมาตามนัด แถมเกาหลีก็ต้องไปเจอกับซาอุอีก คือดูจากฟอร์มของเกาหลีใต้ในตอนนี้ พวกเขาก็ไม่ได้มั่นใจเท่าไหร่เลยนะครับ ว่าจะสามารถเอาชนะซาอุได้ แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมจริงๆ ก็ต้องขอย้อนกลับมาที่ทีมชาติไทยของพวกเรา ที่ทัวร์นาเมนต์นี้ทำได้ดีกันเกินคาดมากๆ ก็ขอเอาใจช่วยเอาใจเชียร์ประเทศไทย ให้เข้ารอบต่อไปได้ลึกๆเลยนะครับ และถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องขอโทษ และขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ